ก็คือต้องทำงานหาเสียงถึงจะได้เงิน
นั่นไง
น่าจะสำหรับพวกที่ชอบกินตังค์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเป็นพวกช่วยประเทศมั้ง ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอบไม่รู้
ก็รู้จักแต่ไม่ได้เชี่ยวชาญมาก ช่วยเหลือประชาชน แต่ที่เห็นมาเนี่ยเหมือนเขาจะแย่งอำนาจกันมากกว่า
อุ๊ย อุ๊ย
การที่มีเจ้าหน้าที่มาสวมบทบาท
หัวเราะอะไรครับ
ในการดูแลบ้านเมืองรับคำร้องเรียนนะคะนั่นแหละคือคำว่าการเมืองคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแล้วให้เกิดความดีขึ้นกับประเทศชาตินั่นก็คือการเมือง
君の虜になってしまえばきっとこの。